สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ มีพัสดุมาส่งหนึ่งกล่องนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้สั่งพัสดุมานานแล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้ขายของนานแล้วเหมือนกัน ก็ว่างๆ มันไม่มีอะไรทำก็เลยขายของเหมือนเดิมครับ ว่างนะครับ คนเรามันต้องกินต้องใช้นะครับ ยังไงก็ต้อง ไม่ใช่ว่านอนอยู่อย่างเดียวนะครับผม ว้าว ผักอบกรอบครับทุกคน ผักอบกรอบนะครับ มีกีวี มีแครอท มีกล้วย มีฟักทอง มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ผักอบกรอบนะครับทุกคน นะครับ มีเยอะเลยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ ก็แอดไลน์ทักแชทมาได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมขึ้น ID ไลน์ไว้ให้นะครับ ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวแอดไลน์ทักมาสอบถามก่อนได้นะครับ ขอไปตั้งราคาก่อนครับ แต่เพิ่งมาถึงแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมขึ้น ID ไลน์ไว้ แล้วก็แอดไลน์ทักแชทมาสอบถามราคาหรือว่าอะไรรายละเอียดต่างๆ ได้ครับผมนะครับ ก็ในนี้นะครับผมก็จะมีตัวเอามาขายนะครับ มาขายก็จะเป็นน้ำหนัก 100 กรัมนะ 100 กรัมนะครับผม ที่ผมจะเอามาขายให้กับพี่ๆ นะครับ แต่ผมสั่งมาถุงเล็กนะครับ 50 กรัม 50 กรัมตัวนี้ผมสั่งมาลองนะครับ ว่ามันรสชาติประมาณไหนนะครับผม ผมก็ครั้งแรกนะครับที่สั่งมา โอเค เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ว่ารสชาติประมาณไหนนะครับ นี่ขนุนนะครับ หวานนิดนะครับ อร่อยครับ อันนี้คืออะไร มันฝรั่งหรือเปล่า อร่อยว่ะ ฟักทองครับ แครอท กีวีครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะแบบรสชาติจืดๆ นะครับ แต่มันไม่ใช่นะ อร่อยนะครับทุกคน อร่อยนะครับ <laughs> นะครับผม จะมีอะไรเยอะแยะเลยนะ มีมันม่วง มีแครอท มีกล้วย มีกีวี มีขนุนนะครับ เยอะเลยนะครับในนี้นะครับผม รวมกันนะครับ รวมกันอยู่ในนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย